สวัสดีครับ สวัสดีครับคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ วันนี้ผมจะพาคุณผู้ชมนะครับมารับชมเป็ด call duck นะครับคุณผู้ชมสำหรับรุ่นนี้นะครับ ก็มีหลากหลายสีเลย จะมีสีขาวล้วนนะครับคุณผู้ชม มีสี snowy สีป่าก็มีนะครับ แล้วก็สีพาสเทลนะครับคุณผู้ชมสำหรับคุณผู้ชมท่านไหนนะครับที่สนใจนะครับอยากจะเลี้ยงเป็ด call duck นะครับ ตอนนี้ทางฟาร์มของเราก็เปิดสั่งจองแล้วนะครับคุณผู้ชม มีหลากหลายเกรดเลยนะครับ มีทั้งเกรด A สวยๆ ปากสั้นๆนะครับคุณผู้ชม รวมไปถึงเกรด B นะครับ ก็มีนะครับคุณผู้ชมสำหรับคุณผู้ชมท่านไหนนะครับที่จะเลี้ยงเป็ด call duck นะครับ เดี๋ยวผมจะทิ้งเป็น ไอ ดี ไลน์ ไว้นะครับ บนชื่อคลิปวิดีโอนี้นะครับ คุณผู้ชมก็แอดไลน์เข้ามานะครับ แล้วก็ทักมาสอบถามได้นะครับ ตอนนี้ก็มีโปรโมชั่นอยู่ด้วยนะครับคุณผู้ชม สวยๆแบบนี้เลยนะครับ นี่ เดี๋ยวผมจะซูมให้ดูใกล้ๆนะครับคุณผู้ชม นี่นะครับ สีพาสเทลตัวเมียสวยมากนะครับคุณผู้ชมนี่ ตัวนี้เลย สีขาวนะครับคุณผู้ชม โอ้โห ขาวแบบขาวจั๊วะเลยนะครับคุณผู้ชม รวมไปถึงสี snowy นะครับคุณผู้ชมนี่ ตัวเมียตัวนี้ก็โอ้โห หลังตัวสีขาวนะครับคุณผู้ชมนี่ โอ้โห ตัวนี้นะครับ ตัวเล็กปากสั้นฟอร์มสวยเกรด A มากๆนะครับคุณผู้ชมสำหรับใครที่อยากซื้อเป็ด call duck นะครับ แล้วจบทีเดียวนะครับคุณผู้ชมก็คือนี่เลย ติดต่อฟาร์มเราได้เลยนะครับคุณผู้ชมไม่ต้องไปรอลุ้นนะครับ เพราะว่าตอนนี้ฟอร์มก็เริ่มออกแล้วนะครับ ใครสนใจก็โทรมาได้เลยนะครับ ศูนย์ แปด หก เก้า สาม หนึ่ง ห้า ห้า สอง ศูนย์ นะครับ หรืออีกเบอร์หนึ่ง ศูนย์ เก้า สอง ศูนย์ สี่ สาม สอง แปด แปด เก้า นะครับ แล้วก็เดี๋ยวผมจะทิ้งเป็น ไอ ดี ไลน์ ไปด้วยนะครับ คลิปนี้ไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ